ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ จะพามาดู น้องหมาอีกทีหนึ่ง หายกันไม่นาน ตอนนี้น้องหมาส่วนใหญ่จะหลับ ให้ตัวนี้ดูท่านอนซะก่อน อันนี้หมาหลับนะครับ ไม่ใช่หมาตาย อืม <laughs> ให้ดูตัวเล็กๆดีกว่านะ ให้ดูน้องทองหยอดนะครับ ตัวนี้ น้องหยอด อ่า นี่ ตัวนี้ชื่อน้องหยอดนะครับ กับน้องโมจิ แล้วก็มี ยอกเชียร์ตัวนี้ ยังไม่มีชื่อ เนาะ ไซส์เล็กมากเลยนะครับ ยอกเชียร์ตัวนี้เป็นทีคัพ นี้เป็นชื่อว่าขนสั้น กับขนยาว น้องโมจิเป็นขนยาว ก็มียอร์กเชียร์ ตัวนี้ นาริตะน้อยนะครับ เป็นลูกของนาริตะ ลูกของนาริตะน่ารัก ตัวนี้ชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้ เอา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  ดูนี่ ตัวนี้น้องปอเช่นะครับ น้องปอเช่เพิ่งได้แชมป์รุ่นเล็กประเทศไทยมา ประกวดที่ขอนแก่น ได้ถ้วยนะเนี่ยตอนนี้ โอ้ดี ตอนนี้หมาหมากำลังหลับอยู่ส่วนใหญ่ พักเที่ยง อืม เดี๋ยวให้ไปดูในครัวในครัว จะเห่านิดนึง โอ้โห ไม่นิดละ นี่ต่อ นี่ชื่อกันต่อนะครับ น้องพอใจ อมขาว เสียงดังมาก อืม อันนี้มีหลายตัว ให้ดู ตัวนี้ชื่อน้องเรด้านะครับ ตัวนี้ได้ถ้วยพระราชทานของพระเทพมา แชมป์ประเทศไทย ชื่อว่าขนยาว นี้น้องนาริตะ ตัวนี้น่ารักมาก นาริตะ นาริตะ ยืนดิ นอนทำไมวะ นี่ชื่ออาเห่า อืม จะมีน้องปอม เสียงดีหน่อย อืมอืมอืม โอเคนะครับ พอละ เสียงดัง ถ้าใครสนใจนะครับก็ ดูได้ที่ แสงทองฟาร์ม ดอท คอม แสงทองฟาร์ม ดอท คอม นะครับ แล้วก็มี Facebook แสงทองฟาร์มนะครับ เข้าไปดูรูปน้องหมาได้นะครับ สนใจตัวไหนก็ ซื้อได้เลยขาย